อาจารย์ก็จัดนิทรรศการสมุนไพรจีน
อืม
อาจารย์ก็แนะนำมีอะไรบ้างอะไรบ้าง
ตอนนั้นชื่ออาจารย์
อาจารย์ใช้ชื่อเดิม
อาจารย์ณรงค์อือหือ
ใช่ พี่ก็เดินติดกับท่านอาจารย์เลย
ทำไมทำไมได้ใกล้ขนาดนั้น
ก็ เพราะว่าอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ เราจะถูกหลอกหรือเปล่า
อืมเปล่า
ใช่ ก็เดินตามท่านอาจารย์เนี่ยตลอดเลย ซึ่งสมุนไพรมีเยอะมากนะคะ แล้วก็มี textbook
อืม
ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ
อือหือ
พี่ก็มองเข้าไปพี่ว่าเอออันเนี้ยโอเคละ ถ้าคิดว่ามาหลอกเนี่ยคงไม่ใช่ ก็พี่ว่าทุกอย่างก็คือ เราก็คิดว่าเราประสบความสำเร็จ
จะบอกว่ามันมันอะไรราบรื่น
ค่ะ ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค
อืมหือ
อย่างทำงานเนี่ย อย่างวันวันเกิดพี่เงี้ย พี่จะไปขอพรท่านอาจารย์เนาะ
อืม
อาจารย์ก็จะบอก อ้าว ให้ได้ทำงานต่ออีกห้าปี พี่ก็มีความรู้สึก โอ้ มันจะเป็นไปได้ยังไง เขาจ้างกันปีต่อปีเนาะ แล้วนี่พี่ก็ทำมาหกปีแล้ว